ครับ สวัสดีครับ เป็นตัวแทนจากบริษัท Hexa Ceram นะครับ บริษัทของเราเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าแลบทันตกรรม ผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ในเชิงของทันตกรรมนะครับ บริษัทเราเนี่ยผลิตฟันปลอมแบบติดแน่นนะก็คือเซอร์คอนหรือเซอร์โคเนียนะครับ ทีนี้เนี่ยในขั้นตอนการ milling มันก็คือการสกัดชิ้นงานออกมาจากบล็อกกึ่งสำเร็จรูป ตัวชิ้นงานจะถูกดึงออกมาแล้ว มันก็จะเป็นเศษเหลือจากตัวบล็อกนั้น ถ้าเราจะเอาไปทำฟันปลอมต่อ ก็ไม่ได้เช่นกันในเงื่อนไขของการผลิตฟันปลอม มันมีเงื่อนไขของสีอยู่ แต่ว่าเศษวัสดุที่เหลือมันไม่สามารถกำหนดสีได้ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือสีนั้นนิดนึงสีนี้นิดนึงแต่สุดท้ายถ้าเรามารวมกันอ่ะมันจะไม่ใช่สีที่ถูกต้องตามหลักสากล ด้วยความพยายามของเราเนาะ เนื่องจากว่าเราไม่รู้จนได้พบกับดีพร้อมซิมลำปาง เราก็ได้ปรึกษาเขาว่า เอ๊ะ เรามีของเหลือทำยังไงนี่ ทีนี้ดีพร้อมซิมลำปาง ส่งผู้เชี่ยวชาญ คณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อมาประชุมกันว่าเราจะทำยังไงกับของพวกนี้ดี สุดท้ายแล้วไปจบที่โกร่งบดสารที่เป็นวัสดุเซอร์คอน คุณสมบัติแรกเลยนะครับ hardness ของมันก็จำเป็นที่ต้องมีความแข็ง อีกอย่างหนึ่งเป็น chemical inert นะครับ จะต้องไม่ทำปฏิกิริยากับสารใดๆเลย สุดท้ายสำคัญที่สุดคือ biocompatible ต้องไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์โดยเด็ดขาด เราก็มองว่ามันก็จะมีอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่มักจะถูกใช้ในห้องแลบของในทาง pharmaceutical หรือในทาง scientist มันก็จะเป็นกรงบดสารชนิดเซอร์คอน คุณสมบัติของเซอร์คอนต่างๆเนี่ยจะต้องไม่มีการปนเปื้อนกับสารที่เราทดลอง นอกจากเหตุผลในเชิงเทคนิคก็ยังมีเหตุผลในเชิงเศรษฐศาสตร์ด้วยเช่นกัน เราก็เห็นข้อมูลในตลาดฝั่งยุโรปว่าเขามีการขายโกร่งบดยาเนี่ยที่ทำมาจากเซอร์คอนในราคาประมาณ 16,000 ถึง 17,000 บาท แต่ทีนี้เราก็มาคิดว่าแล้วดีแค่ไหนล่ะ ถ้าเราสามารถผลิตของพวกนี้ได้ โดยที่ต้นทุนในเชิงของวัตถุดิบนั้นน่ะแทบจะมีมูลค่าเป็น0 บาทเลย จากของเสียที่เราสร้างขึ้นมาในระหว่างกระบวนการผลิต ทางบริษัทเราก็ต้องขอขอบคุณดีพร้อมซิมลำปางนะครับ ที่ช่วยแนะนำผู้เชี่ยวชาญเข้ามาหาเราเพื่อที่จะเปลี่ยนเวสพวกนี้ให้มาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับบริษัทในอีกช่องทางหนึ่ง